รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ กันตนา เสนอ ลูกทุ่งเงินล้าน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลูกทุ่งเงินล้าน เวทีประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ที่มีเงินรางวัลมากที่สุดถึง 1 ล้านบาท และคุณผู้ชมก็จะได้พบกับวงดนตรี นักร้องและหางเครื่องที่มีคุณภาพมากที่สุด เพราะว่าเราเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนทั่วประเทศค่ะ
โดยการเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขันจากนักเรียน นักศึกษา สถาบัน และประชาชนทั่วไปที่มีอายุไม่เกิน 30 ปี ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นเพลงที่กำหนด 4 เพลงคือ 1. เพลงช้า 2. เพลงเร็ว 3. เพลงถนัด 4. เล่นเพลงสนับสนุนพร้อมลีลาประกอบให้กับศิลปินต้นฉบับในแต่ละสัปดาห์ กรรมการตัดสิน 1. วีรวัฒน์เทพโสธร นายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานกรรมการตัดสิน ประยงชื่นเย็น ศิลปินแห่งชาติปี 2552 นักดนตรี นักเรียบเรียงเสียงประสาน แดนบุรีรัมย์ผู้สันทัดกรณีและประสบการณ์แห่งวงการลูกทุ่ง เสริมเวชช่วงยันยง นักร้องนักดนตรี คอลัมนิสต์พิธีกร ปิ๋มซีโฟ ครูผู้เชี่ยวชาญการออกแบบลีลาประกอบเพลง คณะกรรมการจะทำการคัดเลือกจากผู้สมัครทั่วประเทศเหลือเพียง 32 ทีม เข้าสู่การแข่งขันแบบประกบคู่ตัดเชือกเข้ารอบการแข่งขันให้เหลือผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ทุกทีมจะได้รับการสนับสนุนเงินสด 20,000 บาททุกรอบที่เข้าสู่การแข่งขัน ทีมรองชนะเลิศ รับรางวัลเงินสด 100,000 บาท ทีมชนะเลิศรับรางวัลเงินสด 1 ล้านบาท
และการประกบคู่ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นทีมชุมพวงจากจังหวัดนครราชสีมา และทีมเพชรภูมิจากจังหวัดกำแพงเพชร และศิลปินรับเชิญที่ให้เกียรติมาร่วมร้องกับผู้เข้าแข่งขันในสัปดาห์นี้ก็คือ สาวเสียงพินจินตราภูลาภอาสยามค่ะ
นอนกอดความเหงา ในวันที่เขาไม่ มา อยากโทรไปหาก็กลัวพัญญาของเธอรับสาย นอนรอความหวังที่ได้แค่หวังอย่างไรจุดหมาย คนโสดก็มีถมไป ไม่รู้ทำไม ต้องรักแฟนเขา นอนกอดความเหงา ในห้องเช่าเท่ารูหนู อยากให้เธอรู้ว่าฉันทนอยู่อย่างคนโง่เขลา มันเจ็บเหลือเกินมันเหงาเหลือเกินเธอรู้หรือเปล่า อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขาที่มีเพียงเราคงเป็นไป ไม่ได้ วาสนา เกิดมาเป็นได้แค่น้อยชีวิตที่ยังเลื่อนลอยท่องคำว่าคอยเสียจนขึ้นใจ มันเลือกแบบนี้จะทรมานก็ต้องทนไว้ สิ่งเดียวที่พอทำได้คือบอกหัวใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน นอนกอดความเหงา ในวันที่เขาไม่ มา ช่วยเจียดเวลาส่งข้อความมาถ้ายังห่วงกัน คงต่อชีวิตผู้หญิงอาภัพได้อีกหลายวัน ถามใจแล้วยังยืนยันว่าชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ วาสนา เกิดมาเป็นได้แค่น้อยชีวิตที่ยังเลื่อนลอยท่องคำว่าคอยเสียจนขึ้นใจ มันเลือกแบบนี้จะทรมานก็ต้องทนไว้ สิ่งเดียวที่ พอจำได้คือบอกหัวใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน นอนกอดความเหงา ในวันที่เขาไม่ มา ช่วยเจียดเวลาส่งข้อความมาถ้ายังห่วงกัน คงต่อชีวิตผู้หญิงอาภัพได้อีกหลายวัน ถามใจแล้วยังยืนยันว่าชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ คงต่อชีวิตผู้หญิงโชคร้ายได้อีกหลายวัน ถามใจแล้วยังยืนยันว่าชีวิตฉัน ขาดเธอไม่ได้
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจัง
หนูทำหน้าที่เป็นแม่ทัพได้ดีมากๆเลยนะครับ มีจุดบอดนิดเดียว
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือก หลักสูตรโตไปไม่โกง ใหม่ Breeze Excel ขจัดคราบหนัก สลายราบใน1 นาที
และตอนนี้ค่ะทีมแรกที่จะทำการแสดงก็พร้อมแล้วนั่นก็คือทีมชุมพวง จากจังหวัดนครราชสีมา กับโจทย์เพลงช้าและโจทย์เพลงเร็วไปติดตามค่ะ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หาไทยสมปรารถนาดลจิตอีเหนา ให้เข้ามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชูขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลาย คลอ อา องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้า สวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ อ องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอยากเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอ องค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เสียงทาย ดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ ขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ ตั้ง ใจ เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหล่อด้วยแถมดังทำไมถึงหล่อขนาดนี้หล่อไม่ธรรมดาชักน่าสนซะแล้วสิถ้าเขามองเราเซ็กซี่ก็คงไม่เสียที่เจอ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบุ่มบามทำบุ่มบามทำบุ่มบามเดียวเขาพละบนบ้านแล้วนะขอให้เป็นโสดที่เธอหล่อเท่ขนาดนี้น่ากลัวจะมีแฟนเยอะเป็นโสดที่เธอเอาละโว้ยเอาละวะ จะไว้จะไว้แวบแวบ แล้วถามว่าแวบหายไปกับตา เสียดายตายโหงเสียดายความหล่อไม่ธรรมดาอยากสบอกซ้ายขวาก็กลัวเจ้าของเธอมี เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังเจอความผิดหวังรักคนรูปหล่อคนนี้เขามีแฟนแล้วนึกแล้วต้องมีก็หล่อเท่ขนาดนี้คงไม่รอดตากรรมการ เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหล่อด้วยแถมนั่งทำไมถึงหล่อขนาดนี้หล่อไม่ธรรมดาชักน่าสนซะแล้วสิถ้าเขามองเราเซ็กซี่ก็คงไม่เสียที่เจอ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบุ่มบามทำบุ่มบามทำบุ่มบามเดียวเขาพละบนบานละนะขอให้เป็นโสดที่เธอ หล่อเท่ขนาดนี้น่ากลัวจะมีแฟนเยอะเป็นโสดที่เธอเอาละโว้ยเอาละว่า จะไว้จะไว้แวบแวบ แล้วถามมาแวบหายไปกับตา เสียดายตายโหงเสียดายความหล่อไม่ธรรมดาอยากสบอกซ้ายขวาก็กลัวเจ้าของเธอมี เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังเจอความผิดหวังรักคนรูปหล่อคนนี้เขามีแฟนแล้วนึกแล้วว่าต้องมีก็หล่อเท่ขนาดนี้คงไม่รอดตากรรมการ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทีมชุมพวงเชิญด้านหน้าเลยค่ะแม้โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ถ้าจบอลังการมากๆถามความรู้สึกให้นักร้องตอบก็แล้วกันเป็นไงบ้างวันนี้เนี่ยเห็นผลงานของเราแล้วของเพื่อนๆในวงแล้วมั่นใจมากน้อยขนาดไหน
ก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามาด้วยใจรักค่ะ
มาด้วยใจรัก
มั่นใจค่ะ
วันนี้มั่นใจเลยงั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าคณะกรรมการของเราจะว่าอย่างไรค่ะเริ่มต้นท่านแรกเลยนะคะกับอาจารย์ประยงชื่นเย็นค่ะ
วันนี้เริ่มโดยเพลงช้าบุษบาเสียงเทียนนะครับ ชอบวิธีการคิดดนตรี ไม่ยุ่งยาก ที่ไม่ยุ่งยากเพราะว่าใช้ทำนองเพราะเพลงนี้มันเป็นทำนองไทยเดิมอยู่แล้วก็ใช้ส่วนหนึ่งของเพลงเนี่ยมาขึ้น intro โดยใช้เปียโนเนี่ยเป็นนำมาเป็นการคิดที่ดีแล้วก็ตามด้วยโซปราโนแล้วค่อยๆรวมวงแล้วก็มามีหนักจากเบาไปหาหนักแล้วก็เข้าร้องถือว่าเป็นการคิดที่ดีแล้วก็ฟังแล้วได้อารมณ์เข้ากับเพลงนะครับ จุดเด่นของเพลงนี้ก็คือการใช้เครื่องไทยมาตีในเพลงนี้ก็คือระนาดเป็นระนาดจริงๆนะครับหนูตีได้ดีนะครับฝึกมากๆต่อไปหนูจะต้องเก่งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเพลงช้านะครับ แล้วก็มาถึงเพลงเร็ว rhythm ก่อนอันดับแรก rhythm หมายถึงกลองเบสเอาสองอย่างเนี้ยไปด้วยกันดีมากกลองดังไม่มากเกินไปและเบสก็ดังไม่มากเกินไปกำลัง balance มาชมที่เครื่องเป่า เพลงนี้เขียนส่วนยากแต่เครื่องเป่าได้พร้อมกันดี ที่ชอบที่สุดในเพลงนี้ก็คือมือกีตาร์ตอนโซโล่เนี่ยชอบการรัวนิ้วนะเป็นภาษาดนตรีเขาว่าอะไรไม่รู้แต่ผมเข้าใจเป็นการรัวแบบพิเศษทำให้ฟังแล้ว หนูเก่งมากฝึกอีกหน่อยหนูจะต้องเก่งเป็นดนตรีระดับชาติได้นะครับขอโชคดีนะครับ
เพลงบุษบาเสียงเทียนนี่หนูทำหน้าที่เป็นแม่ทัพได้ดีมากๆเลยนะครับมีจุดบอดนิดเดียวก็คือเสียงต่ำบอดไปหน่อย ตรงคำว่า บุษบาเนี่ยตัวบุษบาตรงช่วงประโยคท้ายนะมีนิดเดียวที่เป็นจุดตำหนิ พอมาถึงเพลงเร็วหล่อไม่บริสุทธิ์หนูก็ยังเป็นแม่ทัพ ขึ้นต้นประโยค เบานิดหน่อยนะถ้าเน้นเสียงอีกหน่อยก็จะทำให้ฟังได้ชัดเจนมากกว่านี้แต่พอร้องไปแล้วพอเริ่มเข้าที่นี่ หนูเป็นคนที่ร้องขาดคำแล้วไม่หน่วงจังหวะฉะนั้นมันจึงทำให้เพลงและดนตรีไปด้วยกันได้อย่างกลมกลืนสนุกสนานมากรวมๆแล้วทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วชุมพวงยอดเยี่ยมนะครับ
ลูกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง
เคยได้ยินคำว่านักร้องหน้าเดียวไหมเอ่ย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษตราไฮคลาส ใหม่ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ CNG ประหยัด 2 ระบบทั้งก๊าซและเบนซิน ยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว
ผ่านพ้นไปนะคะสำหรับการแสดงจากทีมชุมพวงถึง2โจทย์เพลงนั่นก็คือเพลงช้าและเพลงเร็วและเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ไปฟังคำแนะนำจากคณะกรรมการของเราแล้ว2ท่านตอนนี้ยังเหลืออีก2ท่านท่านทั้งสองจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปต่อกันเลยค่ะ
ก็สำหรับเพลงช้านะคะก็ดูแล้วจะบอกว่าคือหนูมีการไหว้ที่ไม่พร้อมกันให้มันเป็นเวฟใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันก็พอคนนึงเพี้ยนเนี่ยจังหวะมันก็จะไปทับคนอื่นแล้วมันก็จะไม่เป็นเวฟส่วนเพลงเร็วค่ะ ก็ยังจะบอกว่า blocking เบี้ยวมากอย่างถ้าเป็นแถว V shape ที่เป็นคว่ำลงอย่างเงี้ยนะคะฝั่งนู้นมี4คนฝั่งนี้มี3คนและอีกคนนึงไปห้อยอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้เบี้ยวแล้วก็สิ่งที่อยากจะซื้อค่ะ เคยได้ยินคำว่านักร้องหน้าเดียวไหมเอ่ย คืออย่างนี้ตอนร้องเนี่ยหนูก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ ตลอดแต่ทีเนี้ยพอเต้นเนี่ยมันเป็นเพลงสนุกเราต้องสนุกด้วยทำให้คนดูที่อยู่ที่ชมเราอยู่สนุกด้วยแล้วก็ขอซื้อท่าจบน้องด้วยไหนจบท่านาคปรกสิลูก พี่ปิ๋มขอใช้คำว่านาคปรกแล้วกันนะคะ <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนเป็นท่าอื่นจะดีกว่านี้นะในความรู้สึกพี่ปิ๋มนะคะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สำหรับนักร้องเนี่ยร้องดีเสียงดีอย่างที่คุณแดนบอกแล้วก็เสียงต่ำนี่ผมโน้ตไปแล้วเนี่ยฮะเสียงต่ำหาย เพลงช้าเอาเพลงช้าก่อนความหวานหายไปไม่ต้องกลัวเป็นเบาหวานนะฮะเติมเข้าไปเลยให้ลีลามันจะดีกว่านี้เยอะเลยทีเดียวถ้าเติมหวานลงไปส่วนเพลงเร็วนะฮะก็ร้องดีแต่จะอยู่ที่ว่าฟังบางทีไม่เป็นคำชัดเจนอ่ะ เน้นคำอีกนิดนึงฝึกนะฮะน่าจะดีมากเลยทีเดียวครับ
ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคำแนะนำจากคณะกรรมการทั้ง4ท่านแต่ว่าตอนนี้นะคะในส่วนของทีมชุมพวงค่ะยังเหลืออีก2โจทย์เพลงนั่นก็คือโจทย์เพลงถนัดและเพลงที่เรากำหนดให้ซึ่งในโจทย์เพลงที่เรากำหนดให้นี้ก็จะมีศิลปินมาร่วมร้องมาร่วมเล่นด้วยนะคะนั่นก็คือพี่จินตราภูลาภอาสยามนั่นเองซึ่งวันนี้เธอก็มีผลงานเพลงเพราะๆมาฝากกันไปติดตามค่ะ
เออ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  ฮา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  ชีวิตลูกเจ้ามาเป็นสาวห้างบิ๊กซี ทำงานทั้งปีฐานะบ บ่รวยเป็นสาวบ้านบ้านหน้าตาก็บ่ค่อยสวยโชคยังบ่ช่วยความรักบ่สมหวัง อายุหลักสองแต่ยังบ่มีคู่สร้างเจ้าห้องข้างซอยอยู่คนเดียวเหงาจัง เปิดวิทยุโทรขอเพลงดีเจฟังมอบให้ชมรมผู้บ่าวยังบ่มีแฟน มีบ่ผู้บ่าวขึ้นดีจริงใจสักคน มารวมฟูมฟักผู้สมัครเป็นสายแน่นเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน เออเออเออ อายุหลักสองแต่ยังบ่มีคู่สร้างเจ้าห้องข้างซอยอยู่คนเดียวเหงาจัง เปิดวิทยุโทรขอเพลงดีเจฟังมอบให้ชมรมผู้บ่าวยังบอกมีแฟน มีบ่ผู้บ่าวขึ้นดีจริงใจสักคน มารวมฟูมฟ้าผูกสมัครเป็นสายแน่นเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟน รับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ ยังบอกมีแฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี
ได้ฟังเพลงเพราะๆจากพี่จิตราภูลาภอาสยามไปแล้วนะคะ แต่สำหรับวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เราจะได้พบกับผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งทีม นั่นก็คือทีมเพชรภูมิจากจังหวัดกำแพงเพชร พวกเขาจะมีลีลาเด็ดขนาดไหนต้องติดตามกันให้ได้ กับรายการลูกทุ่งเงินล้าน ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดี เวลา 17:20 น.ทางททบ 5 วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย หมดปัญหารังแคชีวิตก็รุ่ง แชมพูขจัดรังแคคิวลีนไลปอนเอฟกลิ่นมะกรูด พลังเข้มข้น สลายคราบมันและกลิ่นคาว บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน
สมเด็จพระเทพของไทยทั่วทิศ